ສຽງຄົນ ສຽງຄົນ. ຫຼີກ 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 ຫຼີກກ່ອນ. ໄປທາງພຸ້ນນະ.
สวัสดีครับ ผมแบกึ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกึ คือวันนี้ผมอยู่ที่สวนหมากโมนะ วันนี้ผมจะมาทำการ จะเอิ้นว่าลักก็ไม่ถึงนะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าห้ามปิดหมากโม <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้มาปิด ผมจะไปปาดกินคากกมันเลยนะ คือผมทำคลิปลักหมากม่วงไป มีคนชอบเยอะ เขาน่าจะมักผมขี้ลักนะ วันนี้ผมก็จะทำการ
ทำไมคุณนุ่งเครื่องเก่า
<laughs> ผมจะทำการเข้าไป
คุณกินปลาปิรันย่าแล้วมากินมะโมต่อ
เข้าไปสวนหมากโมเขานะ เจ้าของเขาน่าจะไม่อยู่ เฮ้ย ปีนเข้ามามือกล้อง เอามา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้
มีด จับ
ก็ลักเข้าสวนเขาเลยนะ
อ๋อ
อ้าว
ฮะ
มึงทำไมไม่ย่างเข้ามาทางนี้เลย
เอ้า
เออ จะปีนเขาทำไม ถ่ายให้ผม
เองวะ
เห็นไหมท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่นะ ผมจะมาทำการกินหมากโมอยู่ที่นี่ คือผมไม่ได้ผิดอะไรนะ คุณจะเอาความผิดกับผมก็ไม่ได้ ก็คุณบอกว่าห้ามปิด ผมก็ไม่ได้ปิด ผมจะมาปาดกินเลยนะ นี่เห็นไหม
<laughs> บ่ทันสุกนี่นะ
ไม่ทันสุกก็ไม่สนหรอก ผมจะเลือกเอาเลยนะ เห็นไหม ยังคากกอยู่ ผมก็เอาเลยแหละนี่ เห็นไหมวะ บ่ได้ปิดเด้นี่ <coughs> ผมไม่ได้ปิดนะ ก็ยังติดเครือคือเก่า เห็นไหม ไม่ได้ปิด หวานแบบ เอาป่ะ เลือกเบิ่งหน่อยแล้วมันสุกว่ะ ไหนไหน
มึงก็กินหน่วยเดียวมันเบิด ไป เจ้าของก็กินมันน่ะ
เนี่ย ผมไม่ได้ปิดนะ คนมาเบิ่งฮะ ก็คือเก่านี่ เห็นไหม มันยังติดควันอยู่ ถ้าผมไม่ปิด เอาไปปาดกิน เออ ผมผิด อันนี้จะเอามาผิด เอาผิดกับผมก็ไม่ได้
ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າຂອງເຂົາກິນແມ່ນນະ.
ໜ່ວຍໃຫຍ່ຕົວນີ້.
ເບິດສວນ.
ໂອ້ ແດງເລີຍຕົວນີ້ ຄັກເລີຍ. ດຽວຜົມຈະປາດໃຫ້ມືກອງກິນນຳນະ. ເອົາ ມືກອງລອງກິນເບິ່ງ.
ສຽງສວບ ສຽງສວບ.
ໄມ່ໄດ້ປິດເດີ້ <laughs> ປາດກິນຄາກົກ. ຄືເງິນຜົມກໍຫຼາຍຢູ່ນະ ແຕ່ຜົມ
ເງິນຫຼາຍຍ້ອນມຶງແນວນີ້ແຫຼະ. ເງິນມຶງຫຼາຍຍ້ອນແນວນີ້ແຫຼະ.
ผมลักกินมันจะแซ่บกว่านะ เห็นไหม ถ้าจะซื้อก็ได้นะ แต่ผมไม่อยากซื้อนะ ลักเอาแซ่บกว่า เห็นไหม ตัวนี้เขาก็ทิ่มออกไปไกลๆ ไม่ให้เขาเห็นกาบมัน
ງຸ້ມໄວ້ ງຸ້ມໄວ້.
ເອີ ຢູ່ກ່ອນ ກິນກັນຕິ ກິນຫຼາຍຢູ່. ໃຜວ່າມາປູກໄວ້ວະ ບ້າເອີຍ ມາປູກ. แนะนำทุกคนเลยนะ ถ้าใครอยากกินแบบผมก็กินได้ เขาก็บอกอยู่นะ ตอนเข้ามาผมก็บอกอยู่ห้ามปิดหมากโมก่อนได้รับอนุญาต ผมก็เห็นมาเนี่ย กินคากก
<laughs> ສຽງໝາເຫົ່າ. ສຽງຄົນ ສຽງຄົນ. ຫຼີກ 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 ຫຼີກກ່ອນ. <laughs> ໄປທາງພຸ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ປິດນະຈ້າ. จะเอาผิดผมก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ปิด ผมบอกคุณแล้วไง คือผมปาดกินคากก ไปแล้วบ่วะ ผมจะเอาไปปิดอะนะ บัดนี้ผมจะไปปิด เพราะว่าเจ้าของมาเห็นแล้วไง คือทำอิดผมกินนี่ผมก็บอกมันแล้วว่าผมไม่ได้ปิด ผมปาดกินคากกมันเลย อันนี้ผมจะไปปิด ไปฝากพ่อแม่ผมนะ เพราะว่าพ่อแม่ผมเขาเป็นคนที่มักกินหมากโมมากเลย
ผมเป็นคนรักพ่อรักแม่มากเลย
ผมก็รักเขานะ
ເຮີ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງປີນເລີຍຕິບັດນີ້.
เออ เมื่อกี้นี้ผมไปปีน เฮ้ย มือกล้องถ่ายอยู่เมื่อกี้ ไปเลยบ่วะ
ມັນຈະສຸກຢູ່ຫວາລະ?
ບໍ່ຮູ້ ໄປປາດກິນບ່ອນເກົ່າດີກວ່ານະ. แล้วถือว่าคุ้มนะ จ่ายเงิน 20,000 ไปกิน อู้ ບໍ່ແດງເວີຍຕົວນີ້. เห็นไหมท่านผู้ชม
ບໍ່ທັນສຸກ.
วิธีแบบเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะ อันนี้ผมแนะนำเด็กๆทุกคนที่อยู่นะ ถ้าเห็นสวนหมากโมหรือว่าสวนอะไรเขาก็ตามนะ ถ้าเห็นเขาปลูกอยู่ เขาว่าห้ามปิด ทุกคนก็ไปกินโลด ไปกินคากก แต่อันนี้ผมผิดนะ แต่ผมไม่แนะนำให้เก็บมาแบบนี้ ผมแนะนำให้ทุกคนไปกินคากกเลย เอา ตากล้อง
ໂອ້ຍ
ແຊບຢູ່ແລ້ວລະ. ພໍ່ມັນດີນະ ປູກ.
ໝາກໂມຮ້ອນ.
ມັນຮ້ອນເດ້ນີ້. ອື້ຫື.
ຊິບຫາຍ.
เห็นไหมท่านผู้ชม ง่าย เอาผิดผมก็ไม่ได้ ผมไม่ได้ปิดไง เออ ผมจะว่าแบบนี้แหละ อื้อหือ ผมว่าผมเอามีดไปเสี่ยงนะ ພໍ່ບັກໂຊ <laughs> ຢູ່ເຮືອນບໍ່ເດ້? เราก็ทำตามแบบมาหาเจ้าของเฮือนเขานะ เพราะว่าเรารู้จักเจ้าของเฮือนเขาอยู่ แต่ว่าพ่อเขาผมไม่รู้จักปานใด ผมรู้จักแต่ลูกชายเขา แต่ว่าลูกชายเขาไม่อยู่นะ ผมก็เลยทำการปิดทีเดียวเชียว ทำแบบเนียนๆ นะ แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ຢູ່ເຮືອນບໍ່ເດ້? <laughs> ไม่มีคนอยู่นะ เฮ้ย จักนาทีแล้ววะคลิปนี้
30 ນາທີແລ້ວ.
นี่ผมว่าพอก่อนนะ ผมเมื่อยมากเลย เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ก็หมากถั่วนะ เห็นไหม คลิปที่ผมกินหมากถั่ว ปิดกินตัวนี้มัน พอละ ผมเมื่อยมากเลย